วิจัยและพัฒนา และก็ผู้เข้ารับการสัมมนาทุกท่านก็ขอขอบคุณท่านอธิการบดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิด การสัมมนาเชิงวิชาการการบูรณาการงานวิจัยกับงานบริการวิชาการในหัวข้อเรื่อง การเขียนผลงานทางวิชาการรับใช้สังคม ซึ่งสถาบันวิจัยและพัฒนาได้ดำเนินการจัดขึ้นมาโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมได้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการบูรณาการงานวิจัยกับงานบริการวิชาการตลอดจนสามารถที่จะเขียนผลงาน วิชาการด้านการรับใช้สังคมอันจะนำไปสู่การกำหนดตำแหน่งทางวิชาการได้ ซึ่งในวันนี้เราก็ได้รับเกียรติจาก ผู้ทรงคุณวุฒิและก็ ผู้ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญ ในการ เขียนผลงานวิชาการด้านการรับใช้สังคมจากมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครซึ่งมีบริบทที่ใกล้เคียงกับของมหาลัยราชภัฏสงขลา ได้มาให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการเขียนผลงานวิชาการ การรับใช้สังคม ทั้งหมดก็จำนวน3ท่านด้วยกัน ในการจัดกิจกรรมในวันนี้ก็มีผู้เข้ารับการร่วม สัมมนา ประชุมวิชาการการ เขียนผลงานทางวิชาการ การรับใช้สังคมก็มีอยู่จำนวนทั้งสิ้นประมาณ40ท่านจากหน่วยงานต่างๆภายในมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาของเราเอง ทั้งนี้สถาบันวิจัยและพัฒนาก็คาดหวังว่าผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมทุกท่านก็จะได้นำเอาความรู้ความเข้าใจต่างๆเหล่านี้ไป ปรับใช้เพื่อเป็นแนวทางในการทำผลงานวิชาการการรับใช้สังคมต่อไป บัดนี้ก็ได้เวลาอันสมควรแล้ว กระผมก็ใคร่ขอกราบเรียนเชิญท่านอธิการบดีกล่าวเปิดการสัมมนาเชิงวิชาการการบูรณาการงานวิจัยกับ งานบริการวิชาการในหัวข้อการเขียนผลงานทางวิชาการรับใช้สังคมใคร่ขอกราบเรียนเชิญครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะท่านผู้อำนวยการสถาบันวิจัยและพัฒนาท่านวิทยากรทั้ง3ท่านคณะกรรมการดำเนินงานแล้วก็ผู้เข้าร่วมอบรมในวันนี้ทุกท่านนะคะก็ทราบว่ามีประมาณ45ท่านนะคะก็ถือเป็นนิมิตหมายที่ดีที่เราชาวราชภัฏสงขลานะคะซึ่งเราเน้นในเรื่องของการบริการวิชาการตามโครงการยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาเพื่อการมหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นนะคะ ซึ่งเราทำบริการวิชาการกันค่อนข้างเยอะ สิ่งที่เราจะควรจะได้กลับมาก็คือนำมาใช้ประโยชน์กับตนเองในเรื่องการขอผลงานวิชาการทางด้านรับใช้สังคมนะคะ ดิฉันก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการสัมมนาเชิงวิชาการการบูรณาการงานวิจัยกับงานบริการวิชาการนะคะหัวข้อการเขียนผลงานทางวิชาการรับใช้สังคมในวันนี้นะคะ ซึ่งจากคำกล่าวรายงานของท่านผู้อำนวยการนะคะมันเป็นสิ่งจำเป็นจริงๆนะคะเพราะเราก็ได้คำถามจากอาจารย์ของเราที่ลงไปบริการวิชาการค่อนข้างเยอะทำให้ตัวเองอาจจะขาดโอกาสในเรื่องของการทำวิจัยนะคะนอกจากการเรียนจัด จัดการเรียนการสอนแล้วนะคะก็บริการวิชาการแล้ว สิ่งที่เขาจะได้คืออะไรนะคะ ก็เป็นโอกาสที่ กระทรวงอวของเรานะคะได้ผลักดันให้มีรูปของการขอผลงานวิชาการในเรื่องของการรับใช้สังคมขึ้นมานะคะก็ทราบว่าผลักดันมาโดยทีมท่านบวรศักดิ์อุวรรณโณนะคะซึ่งเป็นท่านเองก็เป็นนายกสภามหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาท่านก็พูดเรื่องนี้มาตลอดนะคะรายงานความคืบหน้าให้เราฟังอยู่ในสภามหาวิทยาลัยทุกครั้งนะคะจนสุดท้ายเราก็มีตัวนี้ออกมานะคะทีนี้พอมีออกมาแล้วเนี่ยมีเกณฑ์ตัวนี้ออกมาแล้วอาจารย์เราก็จะถามกันว่าแล้วทำยังไงที่จะขอได้ จะต้องทำยังไงบ้างซึ่งมหาวิทยาลัยก็ตอบคำถามนี้ไม่ได้นะคะเพราะนั้นวันนี้ก็ต้องขอบคุณสถาบันวิจัยและพัฒนานะคะที่เชิญวิทยากรทั้ง3ท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญจากมหาวิทยาลัยราชภัฏ พระนครนะคะให้เกียรติมาเป็นวิทยากรนะคะบรรยายให้ความรู้กับบุคลากรของเรานะคะเพื่อที่จะนำไปปรับใช้กับตนเองนะคะเพื่อที่จะนำสิ่งที่ตัวเองไปทำกับชุมชนท้องถิ่นแล้วเนี่ยสามารถนำมาใช้กับตนเองในการพัฒนาตนเองให้มีผลงานทางวิชาการ แล้วก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์ทุกท่านที่เข้าฟังในวันนี้นะคะเพราะถือว่าถ้าเราไม่ฟังเราก็ไม่รู้มาถามอธิการถามรองวิชาการก็ตอบไม่ได้นะคะเพราะไม่มีความเข้าใจในกระบวนการเหล่านี้นะคะเพราะนั้นวันนี้ก็ขอเป็นนิมิตหมายที่ดีแล้วขอพวกเราทุกคนที่เข้าร่วมฟังในวันนี้นะคะก็คงมีอะไรซักถามนะคะซักถามตอบคำถามกันนะคะแล้วก็นำไปสู่การปฏิบัติได้จริงนะคะจะทำให้ส่งผลให้กับตัวอาจารย์เองมีผลงานวิชาการนะคะขณะเดียวกันก็ส่งผลต่อมหาวิทยาลัยในอนาคตด้วยนะคะซึ่งของมหาวิทยาลัยเนี่ยถือเป็น outcome เนาะแต่ output ก็คืออาจารย์ยื่นขอผลงานในเรื่องทางด้านรับใช้สังคมนะคะทางมหาวิทยาลัยก็ยินดีสนับสนุนเต็มที่นะคะมีอะไรที่ทางมหาวิทยาลัยจะอำนวยความสะดวกและช่วยเหลือกับอาจารย์ทุกท่านที่จะดำเนินการในส่วนต่างๆเหล่านี้นะคะมหาวิทยาลัยยินดีเพราะเราต้องการพัฒนาอาจารย์ของเราให้มีผลงานวิชาการมากยิ่งขึ้นนะคะซึ่งประโยชน์ก็เกิดกับตัวอาจารย์เองนะคะ ค่ะ สุดท้ายดิฉันก็ขอขอบคุณท่านวิทยากรทั้ง3ท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะที่ท่านมาให้ความรู้และถ่ายทอดประสบการณ์แก่ผู้เข้าร่วมสัมมนาในครั้งนี้นะคะและขอขอบคุณผู้เข้าร่วมทุกท่านที่มีความมุ่งมั่นที่จะมาความรู้ความสามารถและหวังว่ากิจกรรมในวันนี้เนี่ยจะบรรลุวัตถุประสงค์ตามที่มุ่งหวังทุกประการนะคะบัดนี้ก็ได้เวลาสมควรแล้วดิฉันก็ขอเปิด โครงการสัมมนาเชิงวิชาการการบูรณาการงานวิจัยกับงานบริการวิชาการหัวข้อการเขียนผลงานทางวิชาการรับใช้สังคมณบัดนี้ค่ะขอบคุณทุกท่านค่ะขอบคุณทีมวิทยากรทั้ง3ท่านค่ะ
ครับ ขอขอบคุณท่านผอ.พุทธิธรนะครับ และก็ท่านอธิการบดีนะครับรองศาสตราจารย์ดร.ทัศนาสิริโชตินะครับในการ กล่าวต้อนรับวิทยากรและก็กล่าวเปิดโครงการในวันนี้นะครับ สำหรับโครงการในวันนี้อย่างที่บอกว่าเป็นในรูปแบบของเวทีเสวนานะครับก็ ทุกคนเรียกว่ามา discussion กันมากกว่านะครับไม่ใช่มานั่งฟังอบรมนะครับ ดังนั้นนะครับผมขอแนะนำผู้ดำเนินรายการ ในเวทีในวันนี้นะครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สายฝนชัยศรีนะครับรองผู้อำนวยการสถาบันวิจัยและพัฒนาครับขอเรียนเชิญครับ
ค่ะสวัสดีค่ะกราบเรียนท่านอธิการนะคะท่านผอ.แล้วก็ผู้เข้าร่วมอบรมทุกท่านนะคะวันนี้ก็เป็นบรรยากาศ การสบายๆนะคะก็คือ ก่อนที่จะจัดโครงการในวันนี้ค่ะได้หารือกับท่านวิทยากรทั้ง3ท่านนะคะว่าราชภัฏของเราเนี่ยมีการลงพื้นที่ค่อนข้างจะเยอะบางพื้นที่ก็คือเราเกาะติดพื้นที่ประมาณ5ปี3ปีนะคะอย่างเช่นพื้นที่ของเขาขาวโคกม่วงหรือแม้กระทั่งเกาะแต้วที่อยู่ใกล้ๆราชภัฏเราอะค่ะจะทำอย่างไรให้อาจารย์ที่ลงพื้นที่เขารู้สึกว่าเขาลงแล้ว เอางานที่ลงพื้นที่อะค่ะมาใช้ประโยชน์ได้นะคะจะเป็นการเขียนบทความหรือ เขียนบทความวิจัยบทความวิชาการหรือเป็นหนังสือเป็นตำราก็ได้นะคะเพื่อใช้ในการขอตำแหน่งทางวิชาการเพราะบางทีเราลงพื้นที่อะค่ะเราไม่มีสมาธิที่จะมานั่งรวบรวมหรือเขียนงานทางด้านวิชาการมากนักนะคะก็คือเข้าใจคนอาจารย์ที่ลงพื้นที่อะค่ะไปทีนึงก็เดินทางก็เหนื่อยแล้วกลับมาก็ไม่มี เขาเรียกอะไรนะสมาธิที่จะมานั่งเขียนนะคะทีนี้ถ้าเราอะได้แนวทางในการเขียนหรือแนวทางในการทำงานตั้งแต่แรกก่อนลงพื้นที่เราจะรู้ว่าอ๋อเราจะต้องไปเก็บข้อมูลหรือไปหาข้อมูล ประเภทไหนนะคะมีแนวทางอย่างไรที่จะเก็บมาแล้วก็เอาข้อมูลเหล่านี้ค่ะมาสังเคราะห์จากประสบการณ์จริงของเราแล้วก็เขียนเป็นงานวิชาการนะคะซึ่งพอคุยเรื่องนี้ปุ๊บท่านอาจารย์ศรีนัทก็เลยบอกว่าเดี๋ยวพี่ช่วยเองนะคะก็คือ พี่จะเป็นโค้ชให้นะคะเราถือว่าการอบรมครั้งนี้เรามีโค้ช3พี่นะคะ3โค้ชซึ่งเป็นโค้ชระดับประเทศเลยค่ะถ้าด้านของการเขียนผลงานด้านรับใช้สังคมอะค่ะก็ ท่านหนึ่งนะคะท่านแรกนะคะก็คือท่านศาสตราจารย์ศรีนัทนะคะซึ่งหลายๆท่านรู้จักท่านเป็นอย่างดีในวงการ บริการวิชาการเพื่อรับใช้สังคมนะคะท่านก็จะมากับท่านอาจารย์สมบุญเกียรติแล้วก็ท่านอาจารย์สุพจน์นะคะซึ่งแต่ละท่านเนี่ยได้เป็นโค้ชให้กับมหาวิทยาลัยต่างๆทั่วประเทศนะคะในการเขียนงานตรงนี้ค่ะค่ะก็เพื่อตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วนะคะท่านวิทยากรก็มาอยู่กับเราทั้ง3ท่านแล้วนะคะ เรียนเชิญท่านวิทยากรเลยนะคะ ช่วงที่1ช่วงเช้าเนี่ยนะคะเป็นการให้ความรู้แล้วก็บรรยายนะคะพอช่วงบ่ายก็จะมีเวิร์กช็อปนิดหน่อยนะคะแล้วก็ทางสถาบันวิจัยจะมีการบ้านให้ทุกท่านด้วยนะคะหลังจากนั้นเนี่ย ท่านวิทยากรก็จะเปิดให้ซักถามนะคะแล้วทุกท่านไปเตรียมการบ้านมานะคะซึ่งเราจะมีเฟสที่2นะคะหลังจากวันนี้ค่ะเราจะมีโครงการเฟสที่2ซึ่งเฟสที่2เนี่ยเป็นการโค้ชเชิงลึกเลยค่ะคืออาจารย์ที่เขียนผลงานเนี่ยเราจะเหมือนจับมือให้ท่านเขียนเลยนะคะเฟสที่2จะเชิญอาจารย์มาลงพื้นที่กับเราด้วยในพื้นที่บางพื้นที่ที่เป็นพื้นที่จุดแข็งของเราที่จะคิดว่ายั่งยืนแล้วนะคะอย่างเขาขาวอย่างเงี้ยหรือ ทุ่งนุ้ยนะคะก็สามารถทำได้นะคะก็ขอเรียนเชิญท่านอาจารย์ศรีนัทแล้วก็ท่านอาจารย์บุญเกียรติแล้วก็ท่านอาจารย์สุพจน์เลยค่ะเรียนเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะทุกท่านได้ยินเสียงชัดไหมคะ
ชัดค่ะอาจารย์
ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณท่านอธิการบดีนะคะแล้วก็ ขอขอบคุณสถาบันวิจัยและพัฒนา คณะผู้บริหารแล้วก็ผู้ที่เข้ารับนะคะการสัมมนาครั้งนี้ทุกท่านนะคะทีนี้ในการ เรามาพูดคุยกันละกันนะคะมาบอกกล่าวกันนะคะว่าจะยังไงอะไรทีนี้อย่างคุยกับอาจารย์ฝนนะคะบอกว่าเราทำงานมาเยอะแล้วตรงนี้นะคะแต่เราก็ไม่รู้ว่าเราจะเขียนอะไรยังไง นะคะอันนี้ถามว่ายากไหมไม่ยากถามว่าง่ายไหมก็ไม่ง่ายนะคะอยู่ที่เราจะ มีขั้นตอนมีวิธีการอย่างไรเท่านั้นแต่ถ้าเรารู้ขั้นตอนแล้วถามว่าง่ายไหมก็ง่ายนะคะ ก็ขออวยพรให้ทุกท่านเนี่ยประสบความสำเร็จในครั้งนี้ละกันนะคะ ทีนี้ในช่วงแรกนะคะขออนุญาต แนะนำหน่อยนะคะ นิดหนึ่งนิดหนึ่งนะคะ นะคะ ถามว่าเห็นจอภาพไหมคะ เดี๋ยวก่อนนะคะ เดี๋ยวก่อนยังไม่ได้แชร์ นิดหนึ่งนะคะนิดหนึ่ง โอเค นิดหนึ่งนะคะ ขอแนะนำนิดหนึ่งเห็นจอภาพไหมคะ
เห็นแล้วค่ะอาจารย์
เห็นแล้วนะคะ ในเบื้องต้นน่ะนะคะ ก็ขอแนะนำตัวเองนิดหนึ่งนะคะว่า เกษียณแล้วนะคะ แล้วก็ มาเคยทำงานเคยสอนสาขาวิชาการพัฒนาชุมชนที่มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครนะคะ แล้วก็ ช่วงที่ได้ผอสอก็เขียนผอสอนะคะตามระยะเวลา พอได้ระยะเวลาอีกทีนึงนะคะก็ขอรอสอนะคะรอสอนี่ส่งงานวิจัยนะคะแล้วก็มาผอสอ